สวัสดีครับพบกับผมเกนจิ วันนี้อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends ในโหมด พี วี พี ประจำวัน กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ทีม ทีมนี้ ทีมดักอ่า ดราก้อนบอลไดมะ แล้วก็ ทีมเวจิต้านะฮะ ไปลองลงแรงกิ้งดู ในวันนี้ ก็ใช้ตัวแบกแค่หนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวที่อยากเล่นหมดเลย มาอย่างนี้ผมไปไม่ถูกเลยครับ ต้องจัดตัวดีๆให้เขาละ นี่ สาว Limited Legend แต่ผมอยากได้มากนะโกคู ร่าง Instinct เนี่ย Ultra Instinct เนี่ย ไม่ไม่เคยอุ๊ยหมอรีคูม รีคูมกับไอเนี่ยสกอจิตอะ แล้วก็ตัวใหม่ อิโซ ลบ ชุดเดียวน่าจะไม่รอด เรียบร้อย ผมก็เรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น อ่า ของ อ่าจะเรียกว่าอะไรซุปเปอร์ไซย่าสาม ของเวจิต้า ภาคไดมะเมื่อเทียบกับ ร่างล่าสุดที่ผมจำได้ก็คือร่างนี้ แปลงร่าง เยี่ยม ร่างเอ็ม ร่างมาจิน เทซึนิกิ เหมือนบูเลยอะ เหมือนเป๊ะเลย ต่างแค่สี โอ้โห แต่เก่งนั้นเนี่ย นี่ นี่นะ แน่ มีหลบด้วยนะ นี่เจอคนที่เขาไม่ได้จริงจังนะเนี่ย ชนะละ โหโคตรเท่ เวจิต้าโคตรเท่ เดี๋ยวอีกสัก อีกสัก แมตช์แล้วกันนะฮะ ผมจะไม่คลิปมันเกินคลิปมันเกินสิบห้านาที ระหว่างรอก็ ภาวนาอย่าให้เจอคนเก่ง เพราะ ผมทำคลิปอยู่ไม่อยากแพ้ ขออนุญาต ขออภัยเสียงนอกด้วยนะครับ พอดีว่า ห้องผมมันไม่ได้เก็บเสียงนะ ไมค์ก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้น อันนี้น่าจะต้องเอาจริงแล้ว สินะ ใช่ โห เวจิโต้ มีโกฮังซุปเปอร์ไซย่าสองซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคู ตึงมาก เฮ้ย เฮ้ย สวยละ ต้องใช้วีต้าสู้ นี่ไง เพิ่มพลังก่อน หมุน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  อืม ไม่นะเบจิต้า อย่าเพิ่งสิ้นเออ อย่าเพิ่งสิ้นใจ ฟิวชั่นแล้วเขาฟิวชั่นแล้ว โอ้โหโอ้โห ถูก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  อื้อหือ เรียบร้อย โหสี่ล้าน ล้านเดียวผมก็ตายได้ฮะ อืม โหมันแรง แรงมาก โอ้โหโดนปิดฉากเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย ขึ้นต่อเอา ไม่ได้ผมขออีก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 แมตช์หนึ่ง <laughs> สั่นเลยสั่นเลยคนไทยด้วยเนี่ยโจรปล้นใจ ผม อัพสิบห้านาทีก็ได้ ไป คุณผู้ชมลุ้นไปกับผมนะว่าผมจะชนะไหม ชนะผมว่าต้องใช้โกคูแบกจริงๆนะ โกคูกับตัวเนี้ยเพราะมันมีสองชีวิตใช่ไหมล่ะ แต่ถ้า ก็ต้องเจอทีมที่มันนั่นแหละ ได้อยู่ได้ได้ได้เลยนะ ไหวไหวไหว คิดว่าไหว เวจิต้านี้ผมไม่ได้ใช้เลย เอานี้แล้วกัน โอ้โหแต่ของเขาแบบอัพเต็มหมดเลยนะ ของผมเป็นแค่สามขั้นสามไปเลยเซนไค โอ้แรงมาก อืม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  ตั้งใจเล่นก่อน นี่ไงนี่ไงพลาดแล้ว ไลซิ่งรัดเลยสวย นี่เนี่ยนี่ รับ รับรับรับพลังไปเต็มเต็มสี่ล้าน โดนคืนบ้างแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โหแปดล้าน แรงกว่าผมสองเท่าอีกอะ นี่นะ นี่นะ โอวาลิดา แย่มากเลย มันมีบล็อกอันนี้ด้วย นี่ เพอร์เฟกต์ ไม่รอดแล้วครับ นี่เนี่ย จบไหม ยังไม่จบอีก เรียบร้อย โห ตัวเบต้ามาก ถึกมาก ดาเมจก็แรง ฝั่งตรงข้ามนี่เก่งมากครับ ชนะแล้ว พี วี พี ประจำวัน ยังไงก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย